สวัสดีครับทุกท่านครับ นี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับ คลิปนี้คุยหลังเกมเก็บตกที่อังกฤษเอาชนะเนเธอร์แลนด์นะครับ สองหนึ่ง ผ่านเข้าชิงชนะเลิศได้สำเร็จครับ คลิปนี้ในแมนยู Corner จะขยายความเรื่องของแท็กติกและที่สำคัญครับ จะขอทุกคนโฟกัสไปที่วิธีการเล่นของค็อบบี้เมนูครับ ค็อบบี้เมนูเกมนี้แล้วก็ทัวร์นาเมนต์นี้นะครับกลายเป็นว่าเจ้าตัวนั้นยกระดับการเล่นขึ้นมาได้จากซีซั่นที่ผ่านมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจากการใช้งานของเกเรตเซาเกตที่แท็กติกแตกต่างไปจากการใช้งานจากเอริกเทนฮากอยู่บ้างนะครับและที่สำคัญครับเขาขึ้นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกมแดนกลางของอังกฤษไหลลื่นมากๆนะครับในเกมที่เล่นกับเนเธอร์แลนด์ เล่นไปเล่นมาเหมือนเป็นมิดฟิลด์แบบ box to box นะครับ เกมรุกพาตัวเองไปอยู่หน้ากรอบเขตโทษของคู่ต่อสู้เกมรับถอยลงมาก็จะเป็นหน่วยที่ช่วยงานเป็นพึ่งงานที่คอยลงมาช่วยงานเดคแคนไรส์ด้วยครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากพูดถึงในคลิปคลิปนี้นะครับและเดี๋ยวอาจจะคุยยาวหน่อยชำแหละเรื่องของแท็กติกต่างๆนานาของเกเรตเซาเกตนะครับที่พาทีมทะลุเข้าชิงได้สำเร็จทะลุทุกการด่าทะลุทุกการวิพากษ์วิจารณ์นะครับและสุดท้ายเข้าชิงสองสมัยติดๆกันนะครับสำหรับฟุตบอลยูโรนะฮะอ่ะคลิปนี้คุยกันนะครับแล้วก็เก็บตกส่งท้ายในช่วงสัพเพเหระผมเอารายละเอียดเรื่องของข่าวสารดีลต่างๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอยู่ในช่วงของสัพเพเหระช่วงท้ายคลิปนะทุกคนนะครับคลิปนี้จะขยายความสัพเพเหระกันเรื่องของตำแหน่งเกมรับตอนนี้ดูเหมือนว่าเก้าอี้ดนตรีจะสลับกลับไปกลับมากลับมากลับไปมันมีความซับซ้อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเรื่องของ ผู้เล่นที่แมนยูอยากจะได้อยู่พอสมควรเดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าสู่กันฟังนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันครับ อ่ะมาครับทุกท่านครับคุยเก็บตกกันหลังเกมของทีมชาติอังกฤษที่เอาชนะเนเธอร์แลนด์ได้ สองหนึ่ง ครับคลิปนี้ในแมนยู Corner จะขอพูดถึงเรื่องของการใช้งานของเกเรตเซาเกตกับการใช้งานค็อบบี้เมนูครับ เราจะเห็นได้ตั้งแต่เกมแรกที่ค็อบบี้เมนูได้มีโอกาสลงสนามเป็นสำรองหรือแม้กระทั่งว่าได้ค่อยๆขยับมารับได้รับโอกาสเป็นตัวจริงนะครับเจ้าตัวจะดูโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก่อนนี้ผมยังไม่ค่อยกล้าที่จะอวยเมนูมากมายนักนะครับเพราะว่ากลัวที่จะตกม้าตายซะก่อนนะครับแต่จากฟอร์มจากเมื่อคืนนะครับแม้ว่าอังกฤษจะไม่ได้แชมป์ก็ตามนะครับแต่ว่าผมว่าจากสิ่งที่แฟนผีน่าจะภูมิใจได้มากๆนะครับกับการขึ้นมาของเมนูในซีซั่นที่ผ่านมาแล้วก็ต่อเนื่องถึงเกมทีมชาติการได้รับโอกาสแบบเต็มๆกลายเป็นว่าวิธีการเล่นของเมนูนั้นตอบโจทย์มากๆสำหรับอังกฤษในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ เอ่อทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยแผงกลางอาจจะดูตะกุกตะกักนะครับแล้วก็เซาเกตเนี่ยใช้งาน เทรนต์มาเล่นเป็นมิดฟิลด์ซึ่งมันดูไม่ตอบโจทย์มันดูขัดขัดยังไงชอบกลนะครับซึ่งแฟนบอลอังกฤษก็เห็นสื่อก็รู้สึกเหมือนกันนะครับ ว่าเทรนต์ต้องเล่นแบ็คขวานะครับอ่ะนั่นเรื่องนั้นผ่านไปเอาเป็นว่าเราพูดถึงหน้าสถานการณ์ปัจจุบันของค็อบบี้เมนูกันนะครับ ค็อบบี้เมนู จากเกมที่เล่นกับเนเธอร์แลนด์เราจะเห็น เรื่องของการเชื่อมเกมนะครับซึ่งเป็นจุดเด่นของเมนูมากๆนะครับคือเป็นตัวเชื่อมเป็นตัวลิงก์ที่ดีนะครับ บอลจากเดคลันไรซ์ สามารถเชื่อมกับเมนูได้นะครับสองคนที่ไปด้วยกันแบบระเบิดล้อไปด้วยกันแบบโอ้โหเข้าท่าเลยนะครับไรซ์เป็นคนไปเอาบอลขึ้นมาจากด้านหลังนะครับพยายามจะลิงก์เกมขึ้นมาจากข้างหลัง เมนูมารับบอลจอดจากไรซ์นะครับแล้วก็เมนูก็พยายามจะสอดสายหาตัวจ่ายหาตัวขยับนะครับหามองหาฟิลโฟเดนหรือใครก็แล้วแต่ที่เป็นโฉมเกมรุกนะครับ เมนูจะอยู่ในทุกๆที่ในทุกๆบทบาทในการมีบอลของทีมชาติอังกฤษในพื้นที่ตรงกลางสนามนะครับ สิ่งที่เมนูเด่นมากขึ้นจากเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาผมผมโฟกัสไปเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งก็คือการพาตัวเองเข้าไปอยู่บริเวณพื้นที่อันตรายโอ้โหอันนี้ผมยกนิ้วให้เลยว่า เมื่อคืนเห็นเมนูเล่นเล่นแล้วเฮ้ยผมชอบเขาบทบาทนี้ว่ะ คือกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องบอกว่า โดยตำแหน่งการเล่นเนี่ยเมนูอาจจะยังไม่ยังไม่ชัดกับการที่จะขึ้นเป็นตัวบนเราแฟนแฟนผีลองนึกภาพนะ คือถ้าจะขึ้นเป็นไปเป็นตัวบนมากๆโดยโดย formation การยืนเนี่ยมันจะมีบรูโน่ เฟอร์นันเดสอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ เมนูก็จะไม่ได้ขึ้นไปบนขนาดนั้นนะครับแต่กับทีมชาติอังกฤษ เมนูสามารถขึ้นไปด้านบนได้มากขึ้นนะครับในช่วงเวลาที่เดคลันไรซ์เนี่ยเฝ้าข้างหลังให้อยู่ แล้วเจ้าตัวจะไปสร้างสรรค์อะไรบางอย่างที่ ที่เรายังไม่ค่อยเห็นจาก character อื่นๆเนี่ยส่วนผสมหนึ่งที่ทำให้อังกฤษอาจจะรูปเกมหลายคนบอกว่าดูขี้เหร่อ่ะผมก็บอกว่าคนนึงแหละก็บอกว่าดูขี้เหร่ดูไม่สนุก แต่สิ่งหนึ่งที่เมื่อเมื่อเราเห็นผู้เล่นหลายๆ character มาเล่นร่วมกันแล้วเนี่ยมันเติมเต็มซึ่งกันและกัน และเมนูที่เล่นจากเมื่อคืนคือเขาพาตัวเองก็คงน่าจะเป็นตาม job ด้วยแหละ พาตัวเองเข้าไปเล่นในบริเวณหน้ากรอบเขตโทษของเนเธอร์แลนด์เยอะนะครับ เล่นในบทบาทของการสร้างสรรค์เกมรุกเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ ลูกจังหวะจ่ายบอลแทงให้กับฟิลโฟเดนที่โฟเดนหลุดเข้าไปยิงแล้วบอลโดนเคลียร์มา จากบนเส้นโดยเดนเซลรุนฟี่นั่นก็ลูกหนึ่งนะครับ และลูกหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงคือลูกของแฮร์รี่เคน ใครดูสดน่าจะจำกันได้จังหวะที่เขาพยายามจ่ายฝืนให้กับ แฮร์รี่เคนอาจใช่ลูกนั้นน่ะถ้าถ้าจ่ายออกขวารู้สึกว่าจะมีคายวอลเกอร์ขึ้นมานะนะครับ แต่เมนูเลือกที่จะขออีกขยักเดียวจะจ่ายให้กับแฮร์รี่เคน คือตรงเนี้ยผมกับ โอเคละบอลมันเสียมันดูฝืนๆนะนะนะครับแต่ผมกับกับกำลังพยายามคิดถึงเมนูเฮ้ยโอ้โหไอ้เจ้าเด็กสิบแปด สิบเก้าคนนี้มัน มันกำลังคิดการใหญ่เลยเว้ยคือลูกนั้นเขาเขาคิดการใหญ่ในจังหวะที่เขากำลังจะจ่าย จ่ายแทงฉีก ฉีกให้กับแฮร์รี่เคนถ้าเคน ได้บอลลูกนั้นจริงเนี่ยเคนจะได้ยิงในกรอบเขตโทษเลยเข้าไปในกรอบเขตโทษนิดเดียวเคนจะได้ยิงทันทีซึ่งผมบอกโหตอนพากย์อยู่แบบผมว่าหุยแต่ว่าไม่ได้ออกเสียงมานะเฮ้ยตกใจแบบโหไมนูเอางี้เลยเหรอนะครับคือถ้าเล่นธรรมดาหมายถึงว่าถ้าเล่นตามปกติตามหน้าบอลเนี่ยมันก็จะบอลก็จะออกขวาไปหาไคลวอลเกอร์ได้อะไรแบบนี้นะครับแต่ไมนูเลือกเล่นช็อตนั้นแต่ว่ามันไม่สำเร็จนะนะครับก็ไปติดบล็อกเกมรับของเนเธอร์แลนด์เนี่ยเป็นเป็นสองช็อตที่ผมเข้าตาว่าเฮ้ย วิธีการพาบอลเข้าไปเล่นในกรอบเขตโทษและการพยายามจะสร้างสรรค์เกมรุกของค็อบบี้เมนูอ่ะมันมันมีในแบบที่ชาวบ้านมิดฟิลด์คนอื่นเขาไม่มีอ่ะคือ คือมันทำมันให้ให้ลายมือแล้วก็วิธีการเล่นของแต่ละคนมันแตกต่างกันนะและและนี่ก็คือ ลายมือแล้วก็วิธีการเล่นของค็อบบี้เมนูซึ่งน่าสนใจฮะนี่คือเกมรุกที่เราอาจจะไม่ได้เห็นเมนูมากคืออาจจะได้เห็นอ่ะเมนูขึ้นมายิงจากแมนยูเนี่ยอ่ะก็มีจังหวะเข้ามายิงหน้ากรอบอะไรแบบนี้มีประตูถูกไหมครับแต่โดยระบบของแมนยูอาจจะยังไม่ได้เห็นเมนูเล่นแบบนี้ลองดูซีซั่นใหม่ ถ้าเทนฮากได้ดูผมว่าก็น่าจะน่าจะมีอะไรบางอย่างที่น่าสนใจจริงๆครับจากเด็กหนุ่มจากชุด ยู สิบแปด นะนะครับเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วจากเด็กหนุ่มชุด ยู สิบแปด กลายเป็นผู้เล่นชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็กลายเป็นกองกลางตัวจริงของทีมชาติอังกฤษ เรื่องของการเล่น box ด้านบนเรื่องหนึ่งเรื่องที่สอง คือการลงมาเล่นที่ box ของตัวเองครับนั่นคือการลงมาเล่นเกมรับ ค็อบบี้เมนูอาจจะอาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าเด่นเป็นพวกแบบมิดฟิลด์ตัวรับนะครับไม่ได้เด่นว่าเป็น hard man เป็นตัวตัดเกม บทบาทเริ่มต้นที่เราได้เห็นเขาเล่นคือกับแมนยูนะเขาเล่นเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเนาะนะครับแต่ว่าการการคัดกรองเนี่ยอาจจะเรียกว่าตามค่าประสบการณ์แหละนะครับ แต่จากเมื่อคืน การอ่านเกมการไล่ดักจังหวะการไล่ตัดบอลการวิ่งลงลงมาสอดซ้อนในพื้นที่กรอบเขตโทษของตัวเองสถานการณ์การดวล หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้มีเรียกว่าไม่ได้มีโดนหลอกล่อง่ายๆนะครับเมนูทำได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับคือ รุกก็รุกก็เห็นเมนูรับก็เห็นเมนูถ้าในช่วงเวลาที่เนเธอร์แลนด์กำลังจะสวนมาเร็วๆเมื่อคืนเราจะเห็นว่าจะมีเมนูมาเป็นตัวเบรกอยู่เสมอๆจากเมื่อคืนนี้นะครับต้องบอกว่า พูดถึงเมนูแล้วพูดได้แบบเต็มปากเต็มคำเลยครับซีซั่นใหม่แฟนผีได้ดูเมนูน่าจะน่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็ว้าวน่าประทับใจทีเดียวน่าสนใจฮะน่าสนใจกับกับบทบาทของเมนูที่สามารถเล่นได้เล่นได้ในทุกๆพื้นที่นะครับไม่ว่าจะด้านบนหรือว่าลงมาด้านล่างนะครับการลิงก์เกมในตำแหน่งบทบาทเบอร์แปดของเมนูถือว่าน่าสนใจครับในซีซั่นใหม่แล้วก็น่าสนใจสำหรับอังกฤษในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยนะครับเหลืออีกแมตช์เดียวในเกมที่จะเล่นกับสเปนนะครับ อ่ะผมเอาสถิติของค็อบบี้เมนูจากเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเอามาฝากกันซะหน่อยนะครับสถิติของค็อบบี้นะครับเข้าปะทะสำเร็จ สองครั้งสำเร็จสองครั้งนะครับวางบอลยาวสำเร็จ สองจากสองครั้งเหมือนกันดวลตัวต่อตัวสามจากสามครั้งสำเร็จหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่านบอลสำเร็จเมื่อคืนเนี่ย ทั้งหมด สี่สิบสอง ครั้งผ่านสำเร็จไป สามสิบหก ครั้งนะครับแล้วก็ผ่านบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้าย หก ครั้งนะครับดักตัดบอลมากที่สุดในสนามนะครับแล้วก็มี key pass หนึ่งครั้งมีโอกาสยิงไปหนึ่งหนนะครับนี่เป็นสถิติของค็อบบี้ ไมนูที่แต่ละเกมแต่ละเกมเราเห็นว่าตัวเลขของเขาออกมาค่อนข้างดีในแทบทุกๆเกมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเมื่อคืนเมื่อคืน ผมว่าคาดการณ์ว่าตอนที่จะเปลี่ยนโคพาเมอร์นะผมคิดว่าเซาเกตอาจจะถอดเอาค็อบบี้ ไมนูออกนะครับแล้วก็ส่งเอาโคพาเมอร์ลงมาแล้วก็ถอยจูดลงมาต่ำแบบที่เขาเคยทำในเกมก่อนหน้านี้นะครับซึ่งมันก็ออกมาดีในเกมก่อนหน้านะคิดว่าเขาจะทำแบบนั้นแต่เฮ้ย เมื่อคืนเซาเกตเลือกอีกแบบแสดงว่าเมื่อคืนเนี่ยค็อบบี้ ไมนูก็ค่อนข้างฉายอยู่พอสมควรกับบทบาทในการลิงก์เกมตรงกลางซึ่งทำให้เซาเกตเองก็ไม่ได้เลือกที่จะเปลี่ยนค็อบบี้ ไมนูออกนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็อยากเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับแท็กติกแล้วก็วิธีการใช้ค็อบบี้ ไมนูของเกเรตเซาเกตนะฮะ อ่ะคุยกันมาถึงตรงนี้นะครับก็ขอฝากทุกท่านถ้าสนใจนะครับหรือว่าอยากพูดคุยกับ Fluke Family นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe นะครับฝากกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมากๆทีเดียวนะครับเราก็จะได้มีคลิปมาอัพมาคุยกันแบบนี้ในทุกๆวันนะครับทั้งโดยเฉพาะหลักๆก็เรื่องของ Manchester United นะครับในช่วงเข้าสู่ฤดูกาลนะครับแล้วก็ข่าวสารฟุตบอลไทยอื่นๆเนาะนะครับ ขยับมาต่อเรื่องของแท็กติกของเกเรตเซาเกตคลิปนี้ผมคุยยาวหน่อยนะนะครับฝากตามกันหน่อยนะฮะแท็กติกของเซาเกตจากเมื่อคืน ต้องบอกว่า คาดการไว้ไม่มีผิดนั่นคือการเล่นแบบเดิมยืนเหมือนเดิมผู้เล่นเหมือนเดิมจะเปลี่ยนก็เพียงแค่มาร์เกฮีที่พ้นโทษแบนกลับมาก็ได้กลับมาออกสตาร์ทตัวจริงเซาเกตจะไม่ใช่คนมาเปลี่ยนยุบยิบเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ยเขาก็เปลี่ยนตามในจุดที่เป็นจุดข้อบกพร่องนะครับ แล้วก็ วิงแบ็กสองฝั่งเหมือนเดิมคือซ้ายทริปเปียร์แล้วก็ขวาคือบุกโยซากานะครับ จากวิธีการของเกเรตเซาเกตนะครับเรื่องของการเล่นเล่นเกมรุกก็จะบอกว่าใช้คำว่าเหมือนกับในรอบที่แล้วที่เล่นกับสวิตเซอร์แลนด์ลักษณะคล้ายๆกันนะครับลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แต่การเล่นเกมรับในเกมนี้ที่ผมอยากชูประเด็นขึ้นมาหนึ่งอย่างก่อนนะครับเดี๋ยวคุยตรงนี้ก่อนคือการเล่นเกมรับของเซาเกตยืนไม่เหมือนเดิม วันที่ชนะสวิสมาเวลาเล่นเกมรับซาก้าจะไม่ต้องลงมาเวลารับเขาจะรับเป็น สี่ สาม สาม แต่เกมนี้เวลารับ กลับมารับเต็มระบบเป็นห้าเหมือนเดิมคือซาก้าจะต้องถอยลงมาด้วยนี่คือรายละเอียดที่เซาเกต เล่นในลักษณะที่ไม่ได้เหมือนเดิมซะทีเดียวแต่เขาก็ปรับตามคู่ต่อสู้ที่ว่ามีอาวุธอะไรเหตุผลที่เขาปรับก็คือ การต้องระวังการขึ้นเกมของโคดิกักโปจึงต้องถอยเอาบุกเอาเอาบุกโยซาก้าเวลาเล่นเกมรับซาก้าจะต้องลงมาเล่นเป็นวิงเพื่อรับให้มันเป็นเต็มห้าด้วยนะครับแต่วันกับสวิสซาก้าจะไม่ได้ลงมาซาก้าจะคอยไปไล่ไล่ต้อนอยู่ข้างบนนะครับร่วมกับแฮร์รี่เคนแล้วก็ฝ้าของจูดแต่เกมกับเนเธอร์แลนด์เมื่อคืน ตำแหน่งซาก้าจะถอยลงมาเป็นแนวรับคนที่ห้าในตำแหน่งตัวขวาสุด นี่คือสิ่งที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ไม่เหมือนกับในรอบที่แล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า จุดหนึ่งที่ผมว่าน่าจะต้องให้เครดิตเป็นอย่างแรกก่อนก็คือเกเรต เซาธ์เกต และผมก็จะพูดเหมือนเดิมนะครับเหมือนจากคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับแมตช์สองแมตช์ก่อนหน้าที่ผมกำลังจะบอกว่า เซาธ์เกตอ่ะเขาไม่ได้ต้องการเล่นบอลที่สวยสดงดงามอะไรมากกว่านี้แต่เขาต้องการเล่นเพื่อให้ทีมเป็นแชมป์ เขาไม่ได้ไม่ได้สร้างทีมขึ้นมาหมายถึงสร้างก็สร้างนะก็คือสร้างมาจนถึงทุกวันนี้แล้วจนจนเดี๋ยวถ้าจบทัวร์นาเมนต์ได้แชมป์จะไป เอ่อเป็นท่านเซอร์แล้วเนี่ย <laughs> อะไรนี่นะครับ แต่เขากำลังจะทำให้จะพยายามเหมือนแบบปลดล็อกอะ คราวที่แล้วพาทีมเข้าชิงก็ไม่ได้นะครับคือ เรียกว่านั่นคือบ้านของตัวเองเสียด้วยซ้ำก็ไม่ได้ คราวนี้เซาธ์เกตก็จะขออ่ะเอาเหมือนเดิมแหละทั้งหมดจากนี้กูก็จะอาจจะต้องวางมือแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ เซาธ์เกตตั้งใจที่จะทำแบบนี้โดนด่าก็โดนนะครับบอกว่าบอลขี้เรก็โดนแต่ถามว่ามันมีจุดบกพร่องจริงจากการออกสตาร์ทไม่มีนะนะครับในแง่ของงานบริหาร หรือว่าการจัดการทีมของเซาธ์เกตถ้าเราเอาตั้งแต่การออกสตาร์ทในรอบแบ่งกลุ่มวันเซอร์เบียวันอะไรก็แล้วแต่จนมาถึงจากเกมกับเนเธอร์แลนด์เมื่อคืนจะเห็นว่าอังกฤษเองก็เดินทางเซาธ์เกตเองก็เดินทางมาไกลมากจากณวันแรกที่เขาออกสตาร์ทจากฟุตบอลที่มันขี้เหร่ดูขี้เหร่มากๆจากวันแรกๆก็ต้องบอกว่ามันดีขึ้นจากการปรับมายืนหลังสามตั้งแต่วันที่เล่นกับสวิสแล้วก็เล่นกับเนเธอร์แลนด์ซึ่งมันก็ดีขึ้น และเซาธ์เกตไม่ได้ต้องการเล่นบอลสวยงามครับไม่ได้ต้องการปุบปักปุกปักปุกปักไม่ได้ต้องการอย่างนั้นนะครับเซาธ์เกตต้องการเล่นบอลให้ช้าให้เหนียวใครอยากเคาะเคาะไปใครอยากใครอยากทำอะไรทำไปแต่เซาธ์เกตต้องการให้นักเตะของเขาเล่นให้ได้ชัวร์ที่สุดไม่ชัวร์ไม่ทำฟังดีนะทุกคนชัวร์ที่สุดไม่ชัวร์ไม่ทำไม่ชัวร์ไม่เสี่ยง นี่คืออังกฤษนี่คือ character ของอังกฤษในชุดนี้ของเกเรต เซาธ์เกตดังนั้นในรอบชิงกับสเปนเขาก็จะเล่นแบบนี้แหละซึ่งมันน่าตามว่าสเปนคือบอลสวยงามมีทุกอย่างครบแต่กำลังจะเจอกับอังกฤษที่เล่นฟุตบอลตรงกันข้ามกับสเปนทุกอย่าง อันนี้น่าดูมากครับน่าดูมากนะครับคือไม่ต้องไปหวังแล้วนะครับว่าอังกฤษจะมาเล่นฟุตบอลแบบสวยงามตูมตามตามแบบฉบับสโมสรของหลายๆคนที่เล่นกันไม่ใช่ครับแต่เซาธ์เกตต้องการที่ทีมเล่นแบบนี้นะครับนี่คือ นี่คือภาพหลักๆภาพต่อมาที่ผมว่าเซาธ์เกตควรจะ เอ่อเรียกว่าอะไรดีได้รับเครดิตจากเกมนัดนี้เยอะนั่นคือการ การเปลี่ยนตัวและการเปลี่ยนแท็กติกของเขานะครับ อืมเรื่องดีคือเซาธ์เกตไม่ฝืนกับการที่จะใช้อะไรก็ตามที่มันดูแล้วมันมันขัดขัด ขัดอันแรกคือขัดที่ทริปเปียร์ อันนี้คุยกันแบบโฟกัสไปจะตรงจุดเลยนะขัดอันแรกคือขัดทริปเปียร์ เพราะทริปเปียร์ เล่นเท้าซ้ายไม่ได้และที่สำคัญคือโอเคเราไม่ต้องไปย้อนแล้วว่าแบ็กซ้ายไม่มีไม่ทำไมยังต้องรอลุคชอเนาะนะครับ ทริปเปียร์เล่นเท้าซ้ายไม่ได้แบบคนที่เล่นแบ็กซ้ายหรือวิงแบ็กซ้ายเขาต้องแต่งกลับมาขวาเสมอเพราะเขาถนัดขวานะครับเขาไม่ใช่ไม่ใช่แบ็กซ้ายอาชีพ มันก็คือจุดที่มันขัด เซาเกตก็ใช้วิธีเริ่มต้นครึ่งหลังด้วยการเอาลุคชอลงมาเป็นแบ็กซ้ายคนเดียวที่มีเป็นขาซ้ายแบ็กซ้ายอาชีพคนเดียวที่มีนะครับ เล่นในช่วงออกสตาร์ทครึ่งหลัง ซึ่งมันทำให้เกมของอังกฤษในช่วงครึ่งหลังโดยเฉพาะตำแหน่งฝั่งซ้ายเนี่ยมันได้มีการ cross ซ้ายของลุคชอมากขึ้นมันมีการไปสุดเส้นหลังแล้วหัก cut back ของลุคชอซึ่งมันเป็นธรรมชาติของคนเล่นเท้าซ้ายนี่คือจุดแรกที่แก้ความขัดขัดอะไรบางอย่างในเกมนะครับแล้วก็ทำให้เกมเนี่ยมันดูออกมาสมดุลมากขึ้นนะครับแต่ผมว่าแกตั้งใจแหละนะครับอาจจะด้วยเรื่องสภาพร่างกายแม้ว่าข่าวคือบอกว่าชอเนี่ยฟิตแล้วแต่ผมว่าคนเป็นโค้ชคงยังไม่ยังไม่เสี่ยงใช้ลุคชอในการออกสตาร์ทหรอกเดี๋ยววันเล่นกับสเปนแกก็ใช้ทริปเปียร์ออกสตาร์ทก่อนแล้วให้ให้ชอลงเล่นครึ่งหลังคือผมผมว่าแกคงบริหารจัดการผู้เล่นแบบนี้นะครับเพราะมันเสี่ยงเกินไปแม้ว่าจะบอกว่าชอฟิตแหละมันเสี่ยงเกินไปที่จะให้ลุคชอเนี่ยออกสตาร์ทตัวจริงนะครับ นั่นคือจุดแรก จุดต่อมาคือการเปลี่ยนช่วงท้ายเกมช่วงแถวนาที แปดสิบ การส่งโคพาเมอร์แล้วก็โอลีวัตกินส์ลงมา ในเกมก็ต้องว่าตามตรงว่าเห็นทั้งเห็นรู้ทั้งรู้อยู่แล้วนะว่าแฮร์รี่เคน ทำอะไรไม่ค่อยได้อันนี้ว่าตามตรงทำอะไรไม่ค่อยได้จริงๆ การถอยลงมารับก็จะโดนเดอฟรายตามติดไปไหนไปกันอะไรแบบนี้ถอยลงมาเชื่อมก็ เกมบางครั้งบอลบางครั้งหรือหลายๆหนด้วยของอังกฤษไปตายที่แฮร์รี่เคน ไม่มีบอลแทงทะลุช่องเพราะว่าเคนไม่ได้วิ่งแบบนั้น การเปลี่ยนเอาแฮร์รี่เคนออกมันมีสองคนที่จะลงมาแทนคือไอแวนโทนี่แล้วก็โอลีวัตกินส์ อันเนี้ยก็ต้องอวยยศให้เกเรตเซาเกตว่า แสดงว่าเซาเกตไม่ได้ต้องการเล่นเล่นบอลโด่งในแบบสไตล์ของโทนี่ ถ้าหากว่าเกิดภาวะสุ่มจะบอกว่าถ้าหากว่าต้องลากกันไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเซาเกตก็ยังไม่ได้ต้องการกองหน้าแบบโทนี่ แต่เห็นอะไรบางอย่างว่าเอาความเร็วและการทะลุทะลวงแบบวัตกินสามารถมาเล่นงานฟานไดและเล่นงานเดอะฟลายได้ เพราะเรี่ยวแรงของฟานไดกับเดอะฟลายก็จะถดถอยลงไป วัตกินส์ก็จะสดกว่าโดยอัตโนมัติ นี่แหละคือจุดที่ผมว่าเปลี่ยนและเข้าตามากที่สุดคือโอลีวัตกินส์ เข้าตามากที่สุด เข้าตาต่อมาคือการเอาโคพาเมอร์โคพาเมอร์ผมว่า จนถึงทัวร์นาเมนต์นี้จะจบแล้วสำหรับทีมชาติอังกฤษจนเข้าชิงแล้วเนี่ยผมว่าคงไม่ต้องไปตั้งคำถามแล้วว่าทำไมโคพาเมอร์ไม่ได้ออกสตาร์ทตัวจริงทำไมไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ผมว่า เอ่อ เมื่อคนเป็นโค้ชเลือกแผนทางใดทางหนึ่งมันก็ต้องตอบโจทย์ทางใดทางหนึ่งว่าทำไมเขาถึงต้องเลือกคนคนนั้นอะไรแบบนี้นะแต่ว่า สุดท้ายแล้วการเปลี่ยนเอาโคพาเมอร์ลงมาในทุกๆ ครั้งที่เขาเปลี่ยนเนี่ยเขาสามารถยกระดับเกมแล้วก็กระเตื้องเกมขึ้นมาตอนท้ายเกมได้ด้วยเท้าของโคพาเมอร์ ดังนั้นตำแหน่งที่ใช่เรียกว่าอะไรดีตำแหน่งที่จะออกสตาร์ทสำหรับโคพาเมอร์ในทัวร์นาเมนต์นี้ทั้งทัวร์จนถึงรอบชิงด้วยผมว่าก็คงเป็นตัวสำรองนั่นแหละแล้วก็อาจจะเป็นทีเด็ดของเซาเกตในช่วงเวลาที่เกมรับของคู่ต่อสู้เริ่มจะอ่อนแรงลงแล้วเอาโคพาเมอร์ลงมาเล่นงานอะไรอย่างนั้นเซาเกตคงวางอย่างนั้นนะครับ บริหารจัดการเรื่องของเรี่ยวแรง แล้วก็บริหารจัดการ squad ทั้งหมดที่ตัวเองมี ซึ่งมันมีหลากหลาย character มากนะสำหรับอังกฤษชุดนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ ปิดงานด้วยการส่งเอาคอนเนอร์กาลาเกอร์แล้วก็เอนซี่คอนซ่าลงมา ก็จะเห็นว่าตอนท้ายที่อังกฤษได้ประตูนำ สองหนึ่ง แล้วเนี่ยก็ส่ง สอง คนนี้ลงมาคือ สอง คนนี้ เราเห็นคอนเนอร์กาลาเกอร์ไล่ไป <laughs> มึงลงมาไล่ไปไล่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 ไม่ให้เนเธอร์แลนด์ได้ได้พาบอลขึ้นมาได้ไม่ให้เนเธอร์แลนด์ได้ได้ bomb ได้เปิดอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ปิดเกมทุกอย่างด้วยชัยชนะ สอง ประตูต่อหนึ่งนี่คือทั้งหมดที่เซาเกตทำนะครับก็เหลืออีกเกมเดียวเจอกับสเปนน่าดูครับ เป็นการเจอกันของคู่ที่วิเคราะห์วิจารณ์ยากที่สุด นะครับถ้าจะบอกว่าสเปน คือโอเคสเปนเหนือกว่าถ้าจะวิเคราะห์วิจารณ์ว่าสเปนมีโอกาสเป็นแชมป์มากกว่า ก็พูดได้ไม่ยาก แต่เมื่อเจอฟุตบอลของอังกฤษที่มาแบบนี้เนี่ยก็เต็มกลืนเหมือนกันที่จะบอกง่ายๆว่าสเปนจะสามารถเคี้ยวอังกฤษได้นิ่มๆแล้วจะเป็นแชมป์ก็พูดยาก หรือใครจะหาญกล้าบอกว่าเฮ้ยนี่แหละฟุตบอลแบบนี้ฟุตบอลแบบเล่น boring ฟุตบอลเล่นแบบฟุตบอลน่าเบื่อน่าเบื่อทรงแบบอย่างเงี้ยของเซาเกตจะเป็นแชมป์ด้วยการหักด่านคว่ำสเปน ก็ไม่กล้าพูด <laughs> เขาไม่กล้าพูดคนที่จะกล้าพูดในประเทศนี้มีเพียงแค่วาวจารุวัฒน์เท่านั้น <laughs> ไม่กล้าพูดผมไม่กล้าพูดเอาว่าสูสีสูสีนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวจะถึงวันมีเกมเราค่อยมาพรีวิวกันก็แล้วกันนะครับนี่คือทั้งหมดที่ หยิบมาคุยกันในคลิปคลิปนี้ครับทุกคนครับเรื่องของทีมชาติอังกฤษและผมยกเอาค็อบบี้เมนูมาเป็นเรื่องใหญ่ที่อยากชวนมาแชร์ในแมนยู Corner ในคลิปคลิปนี้นะฮะ อ่ะ สัพเพเหระส่งท้ายครับทุกคนครับก่อนจะคุยสัพเพเหระฝากหน่อยนะครับฝากกด subscribe ฝากกดสั่นกระดิ่งนะครับหลายคนเห็นคลิปนี้จะไม่ได้กด subscribe ไม่ได้กดมาคุยกันเนี่ยมันก็เลยบางครั้งอัพคลิปใหม่แล้วมองไม่เห็นกันเนาะนะครับฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคนครับ สัพเพเหระส่งท้าย มา ตลาดซื้อขายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตำแหน่งกองหลังครับทุกคนครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นชื่อของมาไทเดลีกนำมาเนาะนะครับเห็นก่อนหน้านู้นเป็นชื่อของจรัสแบนเวต ใน วันสองวันที่ผ่านมาชื่อของเด็กหนุ่มอย่าง เลนิโยโรแรงขึ้นมานะครับแรงถึงขั้นว่า เป็นข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยื่นข้อเสนอไปอย่างเป็นทางการแล้วนะครับให้กับต้นสังกัดคือลิวแล้วก็ลิวก็ตอบรับแต่อยู่ที่ว่าโยโรเนี่ยจะมาแมนยูหรือไม่ ตอนนี้เนี่ยมันมีสื่อต่างประเทศเขา เขาวิเคราะห์ฟังหูไว้หูก็แล้วกันนะครับเขาวิเคราะห์ถึง ตัวเลือกในตำแหน่งกองหลังนะครับ เขามองว่าเอ๊ะหรือว่าตอนนี้ตัวเลือกแรกสำหรับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเนี่ยอาจจะเป็นเด็กหนุ่มอย่างเลนี่โยโร คือชื่อสามชื่อตอนนี้ที่อยู่ใน list อยู่ในข่าย มาไทเดลีกนะครับจรัสแบนเวตเนาะแล้วก็แล้วแล้วก็ล่าสุดคือเลนี่โยโรที่แรงขึ้นมาในวันสองวันที่ผ่านมา เขากำลังมองว่าการเดินเดียวครั้งนี้ของสามเซนเตอร์นี้เนี่ยตอนนี้ เลนี่โยโรที่ยื่นไปอย่างเป็นทางการเนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกแรกหรือว่าตัวเลือกแรก ที่แมนยูต้องการ แต่ไม่ได้บอกว่าทิ้งเดลิกนะไม่ได้บอกว่าทิ้งเดลิก คือสโมสรตอบรับยื่นเป็นทางการปุ๊บถ้าเลนี่โยโรตอบรับว่ามาแมนยูคือจบแต่ปัญหาที่ติดอยู่ก็คือตามข่าวคือเลนี่โยโรอยากไปเรอัลมาดริดมากกว่า แต่สิ่งที่มันยังคาอยู่ก็เคแมนยูว่าไม่เป็นไรถ้าไม่ได้สนใจเราไม่ได้อยากมาอยู่กับเราก็ไม่เป็นไรแต่เราไม่รอนานนะ อันเนี้ยถือว่าทีมงานซื้อขายได้ใจแฟนบอลแมนยูมากเลย ถ้าไม่อยากมาไม่เป็นไรไม่รอนานอะไรราวๆนี้นะครับสื่อเขาก็เลยวิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วแมนยูเนี่ยอาจจะเอาดีลที่มีความเป็นไปได้ก่อนจบได้ก่อนมาก่อนคือเลนี่โยโรฮะ เสร็จแล้วเดลิกเนี่ยคือแผนที่สองคือตัวเลือกที่สองเพราะยังไงเซแมนยูต้องการเซนเตอร์สองคนในตลาดนี้ต้องการจะทำให้ได้ นั่นหมายความว่าเดลิกก็ยังอยู่ในข่ายครับแต่ว่าอยู่ในข่ายของเซนเตอร์คนต่อมาหรือหรือหนึ่งในสองคนแหละที่พร้อมกับเลนี่โยโรคือถ้าได้โยโรก่อนก็จะต่อด้วยเดลิกหรือถ้าจบยูโรแล้วเนี่ยอ่ะก็อาจจะเป็นเดลิกก่อนแล้วก็รอโยโรว่าจะเอาไม่เอามาไม่มา และคนที่สามคือจอร์ดแบรนเวดซึ่งตอนนี้ราคามันยังไปไม่ถึงไหนแล้วก็มีข่าวว่าแมนยูก็ยื่นราคากลับไปอีกซึ่งเอเวอร์ตันก็ ยังไม่พอใจกับราคาถูกไหมนะครับคือตอนนี้สิ่งที่น่าตามคือเนี่ยแมนยูจะบิดเอาสามคนนี้สามเอาสอง ราวๆนี้ฮะคือเรียกว่าตอนนี้เราตามข่าวว่าแมนยูน่าจะต้องการเซนเตอร์สองคนนะครับและการมาของเซนเตอร์สองคนมันก็จะทำให้วิลลี่คัมวาร่า ก็อาจจะไม่มีที่ยืนนะ วิลลี่คัมวาร่าโอเคเข้ามา pre-season กับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็มีข่าวว่าปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าตัวเขายังไม่มั่นใจถึงสถานะภายในทีมก็แน่นอนฮะพอจะดึงเซนเตอร์เข้ามาใหม่สองคนแม็กควายกับลินเดเลฟก็ยังไม่ได้ปล่อยออกอะไรแบบนี้แล้วคัมวาร่าจะไปอยู่ตรงไหนนะครับก็มีข่าวว่าเจ้าตัวอาจจะเรียกว่าปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่แล้วก็อาจจะ เป็นไปได้อาจจะย้ายทีมอะไรประมาณนี้มีทีมในฝรั่งเศสมีในทีมเยอรมันที่ ให้ความสนใจสัญญาฉบับปัจจุบันของคัมวาร่าเหลือกับทีมเป็นปีสุดท้าย นะครับนี่คือราวๆนี้เรื่องของตลาดซื้อขายตลาดซื้อขายวันนี้ของแมนยูผมคุยไปเรื่องสัพเพเหระเป็นเรื่องรองไปก็แล้วกันนะครับเรื่องใหญ่ขอหยิบยกฟอร์มของค็อบบี้เมนูมาคุยกันแล้วก็แท็กติกของเกรดเซาเกตนะฮะ ทุกคนมองยังไงบ้างนะครับมาโพสต์มาเม้นมาแชร์มาคุยกันได้เลยนะครับเอาหมดสัพเพเหระเรียบร้อยอ้าวขายทัวร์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 นะครับใครต้องการใครสนใจอยากไปดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันที่อังกฤษเห็นฟอร์มของค็อบบี้เมนูนะครับเป็นฟอร์มของอังกฤษเห็นฟอร์มลุคชอลงมาแฟนผีนะครับหรือว่า แฟนฟุตบอลอังกฤษอยากไปดูฟุตบอลด้วยกันอยากไปที่อังกฤษด้วยกันนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ Fluke Family จัดทริปไปดูเกมแดงเดือดที่อังกฤษนะนะครับสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะครับสามสิบเอ็ดถึงสิงหาคมถึงเจ็ดกันยายนนะครับค่าทัวร์ค่าทริปครั้งนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาเนี่ยเป็น Early Bird จนถึงสิบห้ากรกฎาคมนะครับหลังจากนี้ราคาจะขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งแส นห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจไปดูเกมแดงเดือดแมนยูเจอกับลิเวอร์พูลนะครับอ่าทัวร์นี้ไปดูบอลนะครับนั่งดูแบบ long lower เลยนะครับผม confirm ว่าเห็นเกมเห็นตัวผู้เล่นแบบ อิ่มเอมกลับไปแน่นอนนะครับแล้วก็ ไปทัวร์เซนต์ทัวร์โอลด์แทรฟฟอร์ดช้อปปิ้งเมกาสโตร์ไปซื้อเสื้อผ้าของที่ระลึกของสโมสรกันนะครับไปเที่ยวโซนเฮนส์นะครับไปช้อปปิ้งบิสเตอร์เอาท์เลทนะครับไปซื้อของฝากไปซื้อของที่ระลึกไปช้อปปิ้งสินค้ากันแล้วก็ไปช้อปปิ้งไปเที่ยวที่ลอนดอนกันนะครับมากันแบบ Fluke Fam ดูแลกันแบบพี่น้องแน่นอนนะครับ Fluke Family จับไม้จับมือกับพี่ชัยสรุปวิทูวินิตนะครับแล้วก็บริษัทช้างโยทราเวลจัดทัวร์กันเราจัดกันเป็นฤดูกาลที่สามแล้วนะครับตอนนี้จองเข้ามาเนี่ยเกือบเกือบครึ่งทัวร์แล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับหลายคน inbox เข้ามาถามหลายคน inbox เข้ามาคุยขอบพระคุณมากๆนะครับเห็นฟอร์มของค็อบบี้เมนูแล้วเนี่ยตัดสินใจได้ไม่ยากครับไปดูกันเถอะนะฮะว่าเมนูนั้นจะจะเจ๋งขนาดไหนในซีซั่นใหม่ในเกมแดงเดือดที่เป็นแดงเดือดที่มาเร็วซะด้วยนะครับอ่ะท่านใดสนใจโทรสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับที่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า นะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า หรือว่า add ไลน์มาคุยกันได้นะครับที่ วาย หนึ่ง วาย หนึ่ง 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 นะครับ วาย หนึ่ง วาย หนึ่ง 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 add ไลน์มาแล้วสอบถามรายละเอียดทัวร์ได้นะครับคุณยี่จากบริษัท บี ซี Journey พร้อมดูแลทุกท่านอยู่นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ